สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้มานำเสนอแนวทางตำลาวสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเอาค่อยๆเบิ่งไปเด้อครับพี่น้องหลายเซียนหลายสำนักครับพี่น้องเนาะ เอาไว้ใน step เดียวเลยครับพี่น้องเนาะรวมเซียนครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขเด่นนู๋น้ำทิพย์ร่วมไปจนถึงทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์อยู่ในคลิปนี้เด้อครับพี่น้อง มื้อแลงจะค่อยมาว่ากันครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นสายด่วนหรือว่าเลขมีที่มาครับผมถ้าเพิ่นส่งมาให้เดี๋ยวสิฟ้าวลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเบิ่งอีกจักครั้งครับพี่น้องเนาะเลข สายด่วนพ่ออุดรครับผมหรือว่าเลขมีที่มาครับผมถ้าเพิ่นส่งมาให้ ครับ กับเลข อ่าพิเศษเลขฝันนำเชียร์ครับพี่น้องเนาะฝันเกี่ยวกับรถครับผม เอาคลิปนี้ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวครับรวมเซียนเด้อครับพี่น้อง นำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ ไปรับชมรับฟังตำลาวร่วมเซียนกันเลยครับ พี่น้องครับผมครับในคลิปนี้เดี๋ยวก็มาเชื่อจะขอแก้ไขตัวเลขเด้อครับผม ตำลาวย่าน้อยครับพี่น้องเนาะ เป็นหนึ่งสองสามครับพี่น้องเนาะว่าเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง ครับ คำนวณผิดพลาดครับผมครับ พอดีจริงๆย่าน้อยเพิ่นสอนสูตรไว้ได้อครับผมก็มาเชื่อกันเลยเอามาลงครับ เพิ่นทักมาว่า บวกผิดครับผม เอาต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ตำลาวญาติน้อยเป็นหนึ่งสองสามเลยครับผมหนึ่งสองสาม ครับพี่น้องครับผม ตำลาวนู๋น้ำทิพย์เลขล่างเดินดีเด้อครับผมครับ บ่ว่าจะเป็นสูตรอ่าไม่เพิ่นก็เดินยาวมากครับพี่น้องเพิ่นมาปรับใหม่ ครับว่าหันกับ
อืม
สามมาเด้อครับผมเลขออกสี่สามล่าง เด่นล่างไม่พลาด
อืม
เอามาเบิ่งกันครับพี่น้อง งวดนี้ครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นเดินยาวเลยเด้
แม่น นู๋น้ำทิพย์ได้ตัวเดิมเด้อครับผมได้ตัวเดิม
ค่ะ
ครับ ได้ตัวเดิม นู๋น้ำทิพย์ เจ็ดหนึ่งสามครับพี่น้องเนาะ เจ็ดหนึ่งสามตัวเดิม ครับ งวดว่างหัน เลขของ นู๋น้ำทิพย์ สามารถไปประกบกับ ซอสสวนยาง หรือว่ายาหน่วยใดได้ครับผม
นี่บ่เฒ่า
แม่น สังเกตว่าหลายงวดแล้วเด้นำเชียร์สองงวดแล้วสามงวดแล้ว
สองงวดแล้ว
งวดนี้ งวดนี้ซอสสวนยางลงไปแล้วแต่ว่าเอาไม้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับ
อ๋อว่าหันเพิ่นเพิ่นประกบกันได้เนาะเฒ่า
แม่น
อืม
ออกสี่สาม
เอามาเบิ่งงวดนี้ใส่กันค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
เจ็ดหนึ่งสาม ประกบศูนย์หนึ่งสอง
ชนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
เข้ากับเลขธูปเฮาอยู่
อืม
ค่ะ
เลขถูก จุดหมื่นนี่แหละครับผม
ค่ะ เอฟ ซี ประกบเอาบ่ค่ะท่านผู้ชม
แม่นให้เพิ่นประกบเอาก็ได้เพิ่นเบิ่งเอา
เนาะ
ครับ
ค่ะ
เอางานเขาสี่สามได้ครับผมสองสำนักนี้
อืม เลขถูกวันนี้เขียนให้ เอฟ ซี ได้เด้อเฒ่า
แม่นเดี๋ยว
คันลง
คลิปหน้าเนาะ
คลิปหน้าสายด่วน
ครับ
ค่ะ บ่หันนี่ชนกัน แบบว่า ชนกัน
ส้น ส้นเจ็ดเด้
บ่มา
ส้นเจ็ดบ่มา
อืม ชนเจ็ดบ่มาเนี่ย
วันนี้จะ
ชนหนึ่งสิมาบ่นี่
ลังเล ลังเลแล้ววัน
ชนหนึ่งสิมาบ่นี่ เอามาอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชม
อาจารย์มะยมแดงครับผมเด่นบนล่างเจ็ดกับแปดครับ สองตัวบนล่างสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดแปดเจ็ดและ สามเจ็ดครับ เน้นเก้าเจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ด สามตัวเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ด สี่ตัว สามเจ็ดแปดเจ็ดครับผม
อืม
เส้นน้องคายครับพี่น้องเนาะเด่นบนล่างสามกับห้า เน้นสาม ห้าสามห้าสองห้าหก สามสองสามหกสามเจ็ดครับผม เน้นห้าสาม สามสองและสามเจ็ด ครับ หวยว่านผมบ่ได้ส่งให้ได้ครับผม แล้วก็ พ่ออุดรครับผมพ่ออุดรมันก็จะมีเลขคำนวณและก็เลขสายด่วน เลขสายด่วนเพิ่นกับเพิ่นได้อยู่เด้อครับผมเพิ่นไปเล่น ห้าห้า เพิ่นให้ห้าห้าครับพี่น้องเนาะแต่ว่าไปออกที่ว่า ออกทางบ้านนอกที่เพิ่นซื้อ เพิ่นตั้งซื้อกันนะครับพี่น้องเนาะออกตัวหน้าสุดเลย มาหาหาครับผมพอเพิ่นก็ได้อยู่แต่ว่าถ้า ปกติเนี่ยสิบ่เข้าครับพี่น้องเนาะ เอาจังใดก็ว่ากันต่อครับผมว่าสิ เอาบ่ครับพี่น้องเนาะมื้อแลงนี่ เด่นบนล่าง เลขคำนวณพอสี่กับห้าเน้นห้า สี่เจ็ดห้าเจ็ดสี่แปดห้าแปดและเบิ้ลสี่สี่ห้าห้า พอมักสี่แปดแล้วก็ห้าแปด สามตัวหกสี่แปด หกห้าแปด และหกสี่เจ็ดครับผม ต่อมาอาจารย์เอครับผมอาจารย์เอว่าหัน เข้าสี่สามสามสี่ครับผมเข้าสามสี่ตรงๆงวดนี้เด่นแปดกับเก้าเน้นเก้าเลขติดห้าหกเจ็ดเน้นเจ็ด สองตัวบนล่างเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสอง เก้าศูนย์แปดสองและแปดศูนย์ เน้นเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสามแปดศูนย์ ว่าหันเพิ่นเน้นถือตัวได้ครับผมสามสี่ครับ อาจารย์สุเมธครับพี่น้องเนาะอาจารย์สุเมธครับ ว่าหันกับเขาเยอะวันนี้เขียนไว้ตั้งแต่ สี่สามครับผมตรงๆคือกัน งวดนี้หนึ่งกับห้า เน้นห้าได้ครับผมมีห้าหนึ่ง ห้าหก หกหนึ่ง ห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง ห้าแปดเน้น ห้าหนึ่งและห้าเจ็ดครับ อาจารย์จิตวิรศักดิ์เข้าสี่สามตรงๆล่างตัวเน้นตัวเดียว วันนี้หน่วยบนห้ากับหกเน้นห้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หก ห้า สี่ หกและหก หก เน้นศูนย์ ห้า หก ห้า สามตัวแปด ศูนย์ ห้า แปด หก ห้า หก ศูนย์ ห้าเน้นแปด หก ห้า หน่วยล่างหกกับแปดเน้นแปด เม็ดเดียวศูนย์ แปดตัวเน้นได้ครับผม ล่องๆก็จะเป็นเก้าแปด แปดหก เก้าหก แปดแปดครับผม อาจารย์ส่งครับพี่น้องเนาะอาจารย์ส่ง เด่นไม่พลาดครับผมบางหันเข้าสี่ งวดนี้เจ็ดกับแปดเด้อครับพี่น้องเจ็ดกับแปดเน้นไปที่เจ็ด เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ครับผม นี่ทะเบียนรถได้ครับพี่น้องเนาะเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดสามสี่ครับผม เน้นแปดศูนย์ แปดสี่ เจ็ดเก้า แปดเก้า ครับ เน้นเน้นอีกตัวหนึ่งคือเจ็ดเก้า เบิ้ลเจ็ดเจ็ดและแปดแปด สามตัวมีเก้าเจ็ดแปด เก้าแปดศูนย์ เน้นเก้าเจ็ดแปดและสี่ตัว เจ็ดเก้าแปดศูนย์ครับผม พ่อจอยครับพี่น้องว่าหันสามกับแปด เข้าสามเลขดับกะ เข้าสามแล้วครับผม
เขากำลังสิเบิ่งว่าข่อยลืมพ่อจ้อยกับพ่ออุดรข้อยว่าสิถามเจ้าว่าเอ้า พ่อจ้อยบ่มีเลขดับบ่ ข่อยไปเข้าใจว่าหลงพ่อจ้อยกับพ่ออุดร
โอ้ลง ครับ พ่อจอยครับพี่น้องเนาะ
อืม
ให้ตัวเดียววันนี้สอง สองสามสองสี่สองห้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้า เน้นสองแปดสองเก้าการหนึ่งหนึ่งและสามสาม เลขดับไม่มาแต่มาหนึ่งตัวได้ครับผมห้าสามและสามห้า
อืม ย่านสามมาอยู่ที่เฒ่า
สามศูนย์ สามเจ็ดนะน้ำเชียนเนาะ
แม่นตัวเก่า
เลขไหล เซียนกระทุ่มแบนครับผมศูนย์เจ็ดสี่ครับพี่น้องเนาะเลขเด่น
นั่นตัวเก่า
อาจารย์ประภาที่แล้วครับผมเก้าห้าสี่หกสองเก้าศูนย์สามเจ็ดนี่งามมากแล้ว
อืม
ศูนย์ห้าเก้าเจ็ด เก้าสี่ ศูนย์หกสามเจ็ดศูนย์เจ็ดครับผมเบิ้ลสี่สี่และเจ็ดเจ็ดครับ
ระวังเลขไทยเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขไทย
สี่ห้าและสามเจ็ด
สี่ห้าและสามเจ็ดย้ำเลขไทยกันไว้จักหน่อยก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ ตำลาวพี่ลุงตะวันครับพี่น้องเนาะครับ งวดนี้ได้สอง สี่ หก แปดคือเก่าเน้นที่สองกับแปดอ่ะสี่กับแปด สองตัวหกแปด สี่ศูนย์ เจ็ดแปด สี่ห้าชุดเน้นนะครับผมร่องๆก็จะมี ห้าแปด สี่เก้า หนึ่งแปด สี่หนึ่งครับกันแปดเจ็ดและแปดหกครับผม แล้วก็มาที่ พ่อชนินครับพี่น้องเนาะพ่อชนินครับ เด่นบนล่าง สาม สี่ ห้า หกครับผมประกบสี่ ห้า หก เก้า ชุดสองตัวบนล่างสาม หก สี่ ห้า สาม เก้า ห้า หก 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 สาม สี่ เน้นสาม เก้าและหก หกครับผม นี่ครับพี่น้องเนาะ คนโคราชครับผมเด่นบนล่างเก้า สี่ เจ็ด เน้นเจ็ดด้วยครับผมมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ครับผมให้บ่หลายคู่ครับพี่น้องเนาะแขนแขนไปเลย สี่คู่
สามเจ็ดเห็นบ่เถาะ
สามเจ็ดเลขไหล
อืม
คนภูเขาครับผมหกกับเจ็ดครับพี่น้องเนาะว่าหันสามสี่กอดคอกัน สองตัวมีสอง หก สอง เจ็ด สาม หก สาม เจ็ดครับผม เน้นสอง หก สอง เจ็ดล่างอย่างเดียวแปด เจ็ดและแปด ห้า เลขติดบนล่างศูนย์ หนึ่ง สองเด้อครับผมครับคนภูเขา ตำลาวอาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะครับผม
จานเอก
นี่ครับผม เด่นเก้ากับศูนย์เน้นเก้าครับสองตัวบนล่างหก เก้า เจ็ด เก้า หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า สอง ศูนย์และเบิ้ลเก้า เก้าครับพี่น้องเนาะครับเน้นเก้า เน้นหก เก้า เจ็ด เก้า หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผมตำลาวสองทุ่มครึ่ง ครับ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะขายครีมค่ะ
ครับผม ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม เอ่อถ้าสนใจให้ทักไลน์มาเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นเบอร์ใหม่เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะเบอร์เฉพาะขายครีมค่ะท่านผู้ชม โทรมาได้โทรมาสอบถามก่อนค่ะว่าแม่นน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์บ่ค่ะ
ครับ ครับ ศูนย์ หก สอ สี่เก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งหกเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ เอาไม่แน่เถ่า
เนี่ยครับ เอาศูนย์หกสอง
ค่ะ
สี่เก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งหกครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มาได้ครับพี่น้องบ่แม่น ไอดี
ค่ะ
ไลน์ได้ครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้เจ้าของบริษัท หรือว่าเจ้าของครีมนี่ค่ะ
ครับ
เพิ่นสิจัดสบู่ต้อนรับปีใหม่ค่ะ
แม่น
เพิ่นจะลดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ลดสบู่ค่ะ
แม่นลดสบู่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เป็นโปรปีใหม่ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะที่ เอฟ ซี เพิ่นถามหาน้ำเชี่ยบ่มีโปรว่ะค่ะ น้ำเชี่ยก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเอ่อมันเป็นครีมสบู่ของบริษัทเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
ครับ แม่น
เอ่อน้ำเชี่ยก็สิลดให้ เอฟ ซี ก็บ่ได้เนาะค่ะบัดนี้ปีใหม่เพิ่นก็เลยเอ่อสิลดสบู่ให้ลูกค้า
แม่นจัดโปร
ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดกะสอบถามได้ครับพี่น้องเนาะในไลน์ได้ครับผม
ค่ะ ลดกระหน่ำค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับแม่น
ค่ะต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เฉพาะต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอานี่ล่ะค่ะเอ่อเซรั่มนี่เพิ่นก็ลดแล้วเด้
แม่น
ค่ะ
เพิ่นลดมากตั้งแต่เอามาขายแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
ลดมาแล้วค่ะเอ่อสบู่กับเซรั่มนี่ใส่ดีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮา
ครับ
เอ่อใส
แม่นเกลี้ยงออกครับพี่น้องเนาะใสออก
ค่ะ ฝ้ากระจางค่ะ เซรั่มเฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยวเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับชุ่มชื่นตลอดครับผม
แม่นค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี น้ำเชี่ยเอาไปใส่แล้วค่ะ เพิ่นว่ามันนุ่มหน้าดีขึ้นเด้อน้ำเชี่ย
แม่น
เพิ่นว่าก็ใส่ได้อาทิตย์กว่าๆหนึ่งเด้เฒ่า
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่
ครีมขมิ้นเด้อครับผม
ค่ะครีมขมิ้นค่ะ
ไนท์เดย์ครับก่อนนอน
เดี๋ยว เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ยังบ่รู้เด้เฒ่า เพิ่นว่าใส่ตัวนี้เวลาใดอ่าเช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เช้าเย็นเซรั่มค่ะ
ครับ
ถ้าตอนยามมื้อคืนทาเซรั่มแล้ว ต่อด้วยครีมขมิ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ครีมขมิ้นค่ะ ทาบางๆก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ทาเฉพาะยามมื้อคืนเด้อค่ะ ก่อนนอนค่ะ อันนี้เช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม ก่อนแต่งหน้า
ครับ
เนาะ
แม่น
ก่อนทาแป้งแล้วแล้วก็ต่อด้วยแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
ถ้า เอฟ ซี บ่มีครีมกันแดดก็ใส่แป้งตลับก็ได้เนาะ
แม่น
ค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม สบู่ลดต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เริ่มวันนี้ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมสามอย่างนี่ เอฟ ซี เป็นนี่เป็นยอดฮิตเราดิเถาะ
ครับผมสามอย่างนี่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
สามอย่าง ยอดฮิตค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
เอานี่ครับพี่น้องเนาะ
เอา ค่ะ
ผิวแตกผิวแห้งกร้านครับผมบำรุงด้วยเซรั่ม
<laughs> ค่ะ
อ่าน้ำหอมพร้อมนะครับผม
ค่ะ
กลิ่นกุหลาบอ่อนๆครับผมครับนี่
นี่ค่ะท่านผู้ชม เอาครีมตัวนี้ก็ มีฝาด้วยค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยแกะให้เบิ่งค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ครีมขมิ้นค่ะ
แม่น ลองเอาไปใส่เบิ้งครับพี่น้องเนาะครับ
ค่ะ
ใช้ดีจริงกับไม่แช่กับน้ำแช่กับลองมาครับผม
ค่ะ เนียนดีดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ้าสนใจกะให้ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ